สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำครัวแน่นอน เอาเรื่องด่วนกว่านั้นนะครับ เมื่อเช้านี้ผมไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ ส่งเมียที่ทำงาน ระหว่างเดินทางเนี่ยนะครับ ในกรุงเทพอ่ะ โอ้โห เห็นแล้ว คันยุบยุบยิบยิบเลยฝุ่นครับ ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะ ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับ แน่นอนว่ามันมีผลต่อตานะครับ แบบมันจะคันตายิบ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 เนาะ แล้วก็รู้สึกแสบจมูกนะครับ ถ้าไม่ได้ปิดแมสนี่โอ้โหไปกันใหญ่เลยนะฮะ ข้างนอกเนี่ย ว่าหนักแล้วนะ ในบ้านเราเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นแค่นั้นเอง ช่วงที่ PM 2.5 มันเยอะๆเนี่ยนะครับ เครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะราคาแพงเนาะ ผมก็เลยชวนมาทำแบบง่ายที่สุดเลย หลักการมันเดียวกันนั่นแหละ หลักการมันคล้ายเดียวกัน มันใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะประหยัดเงินได้เยอะเลยนะครับจำอันนี้ได้ไหม พัดลมดูดอากาศของ Mitsubishi นะครับ อันนั้นรุ่น 6 นิ้วของผมเนี่ย เมื่อ 4 ปีที่แล้วผมเคยเอามารีวิวเอามาทำให้ดูนะ ตอนนี้มันยังไม่พังนะ มันยังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนไส้กรองเนี่ยนะครับ ไส้กรอง Xiaomi เนี่ยผมก็ซื้อมาใหม่ก็เปลี่ยนทุกปีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าทำยังไงง่ายๆเลยนะ เนี่ยครับเครื่องฟอกอากาศ DIY นะครับ มันมีอุปกรณ์แค่ 3 อย่างเท่านั้น 1 คือไส้กรองนะครับ 2 คือพัดลมดูดอากาศขนาด 6 นิ้วนะครับ อันเนี้ยผมเอาของมิซูมา Mitsubishi มันทนดีนะครับ เป็นรุ่นแบบเปิดปิดแบบนี้ นี่เปิดอ้าแบบนี้นะครับ อันนี้กำลังไฟน่าจะ 8 วัตต์นะครับ ไม่เปลืองไฟไม่กินไฟเสียบทั้งวันก็ยังได้นะครับ แล้วก็มีกาว 2 หน้านะ ที่จริงใครจะเอาเป็นปืนกาวก็ได้นะ แต่ว่า มันจะยุ่งยากไปหน่อย กาว 2 หน้านี่ที่จริงก็ใช้ได้นะครับ เพอๆแทบไม่ต้องใช้เลยอ่ะ มาดู ไส้กรอง Xiaomi นะ ตอนนี้มีขายเยอะนะครับ มีขายเยอะแล้วก็มีหลายสีด้วย แต่ละสีมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ผมเอาสีดำมานะครับ มีคู่มือหนาเบ้อเร่อเลยเห็นไหม เนี่ย อะไรไม่รู้ ไม่อ่านไม่ออกนะ แล้วก็อันเนี้ย อย่างที่บอกไปอ่ะ สีเขียวมันจะดูดพวกสารอะไรนะ สาร เวลาเราทำเฟอร์นิเจอร์ซื้อตู้ใหม่เข้าห้องอะไรเงี้ยมันจะมีสารฟอร์มาลดีไฮด์กลิ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสีม่วงก็จะดูดพวกแบคทีเรียกลิ่นอับอะไรเงี้ย อันนี้ผมเอาสีดำมานะครับ แล้วก็พี่ๆดูนะ อันนี้นะครับกับอันเนี้ย เวลาเราเอาวางอ่ะ มันพอดีเป๊ะเลยนะ เห็นไหม คือแทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะนะครับ เนี่ย ที่จริงอ่ะอากาศมันก็เข้าได้นิดหน่อยเองนะครับ เอาจริงๆนะ เนี่ยนะครับ เอาด้านที่มันเป็นใบพัดนี่นะ คว่ำลงอย่างนี้ เพราะว่ามันจะดูดอากาศออกมาทางนี้นะครับ ซึ่งเป็นอากาศที่เข้าไปทางเนี้ย เนี่ยมันจะออกมาเป็นอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมนี่นะครับ อ่ะแล้วตรงเนี้ยมันก็มีคลื่นๆเห็นไหม ของ Xiaomi อ่ะมันมีคลื่นๆอย่างนี้ ข้างล่างนี่มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เวลาเขาเอาไปใส่ในเครื่องที่แพงๆอ่ะเขาก็จะไปวางอย่างนี้แหละ หลักการเดียวกันอากาศมันก็จะดูดเข้าแบบนี้นะครับ เนี่ย บางคนเอาฟิลเตอร์เนาะฟิลเตอร์ที่แบบกรองแอร์มาพันอีกรอบหนึ่งนะแต่ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วอันนี้มันเป็นไส้กรอง HEPA ที่มีความละเอียดมากอยู่แล้ว นะครับละเอียดมากกว่า PM 2.5 แน่นอนอันเนี้ยนะครับเดี๋ยวลองเสียบให้ดูนี่นะเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วเราก็เสียบปลั๊กแบบนี้แล้วเราก็ ดึงข้างหลังเนี่ยครับ ออกแบบนี้ นี่ อย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ยมันปิดเนาะ แล้วอันเนี้ยเปิด แบบนี้เนี่ยลมออกแล้วลมแรงแต่เสียงเงียบนะ ลมแรงมากมากนะไม่แพ้เครื่องดูดอากาศเลยเห็นไหม เนี่ย ครับ ปลิวเลยเห็นไหม ลมแรงครับลมแรงเมื่อคืนลองเอาไปเปิดในห้องนอนนะครับกลิ่นที่แอร์มันจะมีกลิ่นอับๆเนาะอับๆเหม็นๆหน่อยๆเนี่ยนะครับตอนเอานี่ไปเปิดมันหายครับหายไปได้เยอะมากๆเลยแปลกมากเหมือนกันมันสงสัยมันดูดกลิ่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าระวังนะ ระวังเอาไว้ให้พ้นมือเด็กเพราะว่าตรงนี้มันมีรูอยู่มันไม่มีตะข่ายกั้นนะครับกลัวเด็กเอามือลงไปล้วงเหมือนกันนะครับแต่อันนี้คือเครื่องฟอกอากาศ DIY ที่ใช้หลักการเดียวกับเครื่องฟอกอากาศที่มันมีราคาสูงนั่นแหละแต่ว่าอันนั้นอ่ะเขาจะได้เรื่องรูปร่างที่สวยงามเนาะมีบอกว่าตอนเนี้ย อะไรนะ อากาศอ่ะมัน PM มันเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีบอกด้วยแล้วก็จะบางรุ่นก็จะมีบอกความปริมาณความชื้นด้วยนะครับแต่ของเราเนี่ยแบบบ้านๆนะครับแต่ว่าใช้ได้แน่นอนนะครับแบบนี้อ่ะ พี่ๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาดูนะครับพัดลมดูดอากาศ6นิ้วนะครับกับไส้กรองนะครับไส้กรองเครื่องฟอกอากาศนะครับของผมใช้ Xiaomi นะลองไปดูนะครับอ่ะโอเคขอบคุณนะครับ